ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้ทั้งสามคนแนะนำตัว
สวัสดีค่ะ พวกเรานักแสดงจาก
RunAway หนีไปก็ตายเปล่าค่ะ
แต่ละคนแนะนำตัวเล่นรับบทเป็นอะไรบ้าง
ใครเป็นใครบ้าง
สวัสดีค่ะ ปลายฟ้าศิระอาชารับบทเป็นบุญนิสาค่ะ
สวัสดีค่ะมิวมิวสิกค่ะรับบทเป็นวินค่ะ
สวัสดีค่ะ pianonichapatsรับบทเป็นจอมขวัญค่ะ
ค่ะลองเล่าคร่าวๆของเรื่องนี้หน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไงแล้วเป็นเหรอเรื่องจะทำไมเราถึงได้รับบทตัวนี้
อืมเอาจากเรื่องย่อก่อนเลยนะคะ เรื่องย่อก็จะเกี่ยวกับวินรวีค่ะ เป็นผู้หญิงที่ได้รับคำทำนายตั้งแต่เด็กแล้วว่าเขาอ่ะจะต้องมีชะตากรรมเป็นยังไงบ้างในแต่ละช่วงอายุของเขา ซึ่งเรื่องราวเนี่ยมันก็จะมาเกิดในช่วงอายุกำลังจะ ยี่สิบแปด ปีของเขา ซึ่งก็คืออีก เจ็ด วันแล้ว ที่เขาได้รับคำทำนายมาว่าเขาจะต้องเสียชีวิตอย่างทรมานด้วยน้ำมือของเจ้ากรรมนายเวร ทีเนี้ยมันก็เลยทำให้วินรวีเนี่ยได้มาเจอกับตัวของบุญนิสา เป็นบุคคลผู้ที่เคยมีชะตากรรมเกี่ยวข้องกันในชาติก่อนๆหรือเปล่า ใช่ใช่ มันจะเป็น horror แนวแนวสืบสวนไปด้วยอะค่ะ เพราะงั้นทุกคนเองก็คือเหมือนจะต้องมาสืบสวนไปพร้อมๆกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ทำไมเจ้ากรรมนายเวรหรือว่าจอมขวัญเนี่ยเขาต้องมาแบบว่าตามรังควานเรา ใช่ค่ะ
แล้วเป็นไงบ้างคะกับซีรีส์เรื่องนี้คือยากมากน้อยแค่ไหนคือมันเป็นทั้ง horror เป็นทั้งเหมือนต้องมาสืบสวนสอบสวน
อืมอืม
คือแต่ละคนคือคิดว่ามันท้าทายมากน้อยแค่ไหน
คือส่วนตัวแล้วค่อนข้างที่จะท้าทายสำหรับหนูมากๆค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วอันนี้เป็นซีรีส์เรื่องแรกในชีวิตของหนูเลย แล้วก็ยิ่งได้รับบทเป็นเจ้ากรรมนายเวรอีก แล้วก็เล่นกับคนที่แบบ professional แบบทุกคนมีผลงานมาหมดแล้ว หนูก็เลยเวลาที่เข้ากองอ่ะหนูอะเก่งทุกคนอ่ะเวลาหันมาหาหนูจะเห็นว่าหนูแบบ <laughs> ท่องบท
ถือบท
ตลอด
เป็นผีที่ถือบทตลอดเวลา
ใช่แล้วก็ยิ่งจอมขวัญมีความที่แค้นอาฆาตแค้นอย่างเดียวเลย เราเลยต้อง keep level ของความแค้นไว้ในทุกๆฉากตลอดอะค่ะ ให้มันคงที่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราจะมาในมาดสวยเลย หรือว่าจะมีในมาดอีก character หนึ่งไหมนะ
ทุกคนถามแบบนี้แต่ว่า ก็ต้องรอติดตามนะคะ ทุกคน อี พี หนึ่งวันนี้แล้ว
ใช่ค่ะ
อ่ะยังไงบ้าง เดี๋ยว อี พี หนึ่งแล้วอ่ะคุณเป็นผีเนาะจอมขวัญยังไงจ๊ะ
ก็จะสวยไหมก็ต้องรอติดตามค่ะที่หนึ่งก็อาจจะน่ากลัวหรือเปล่า
หรอ จ้า
แต่ว่าค่ะ
จ้ะ
บอกก่อนว่าจริงๆแล้วจอมขวัญจะเป็นผีที่ไม่ได้เหมือนที่ทุกคน expect แน่นอน ทุกคนอาจจะคิดว่าแบบหนังผีจะต้องมาแบบบู๊แบบน่ากลัวอย่างเดียวอะไรเงี้ย แต่ว่าเขาจะมีความ character ที่ชัดเจนคือความแบบยียวนของเขากวนๆอะไรเงี้ยค่ะ
เออมันจะเห็นใน part ของอย่างอื่นไหมล่ะคนบอกว่าเออจอมขวัญอาจจะมีใน part อื่นๆที่มันพลิก character ด้วยนะอะไรเงี้ยที่พี่ไปดูใน pilot
ก็จริงๆแล้วถ้าคนที่อ่านนิยายอาจจะทราบนิดนึง แต่ถ้ายังก็รอดูค่ะ
อ๋อมันจะมีอะไรเป็นแบบลับๆหรืออะไรที่ยังจะไม่เปิดไหม
อ๋อจริงๆความลับเยอะเลยทั้งเรื่องค่ะเพราะเขาไขคดีกันตั้งแต่ อี พี หนึ่งค่ะ
เออ
ใช่
เหมือนพี่ก็แอบรู้มานิดหน่อย
อ๋อแอบรู้ spoil ได้เลยไหม
อะไรนะ
spoil ได้ไหมล่ะ
ไม่ไม่เปียโน spoil ได้นะไม่ล่ะ
ไม่ไม่ได้ค่ะ
อ๋อโอเค เอออ่ะอย่างคู่ของเรา ครับ กับเรื่องนี้มันจะมีแบบความสนุกความหลอนความอะไรยังไงไหม
อืมที่พี่พูดมาเนี่ยทั้งความสนุกความหลอนหรือแม้กระทั่งเรื่องของความรักมีครบรสค่ะ
อ่ะ อืม จ้ะ
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรื่องนี้มันเป็นแนวสืบสวนใช่ไหมคะมันก็จะได้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่มันเริ่มไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆค่ะ
เออ อ๋อ
คือระหว่างที่มีผีมีอะไรความน่ากลัวเรื่องความรักก็ไม่ไม่แพ้กันค่ะ
ไม่ได้ไปแพ้เนาะ
ไม่แพ้กันเลยค่ะ
เออมันจะมีฉากในเรื่องของความจิ้นฟินหรืออะไรนี้ให้เราเห็นไหมบางคนบอกว่าเออกับอะไรอย่างเนี้ยมันจะสื่อออกมาเป็นอะไรยังไงอะลูก
อืมจริงๆต้องบอกว่ามีนะคะแต่ว่ามีแบบที่สมเหตุสมผลค่ะ
จ้ะ
อืมถูกต้อง
เออ
สมเหตุสม
สมเหตุ
ก็ไม่
ผล
สมผลเพราะ
สมผลคือยังไง
เราหนีผีไงคะ
มี
ใช
ทุกคนก็อาจจะงง่ว่าหนีผีแล้วมันจะมารักกันตอนไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าคนเราเนี่ยเวลามันอยู่ด้วยกันในช่วงสถานการณ์ที่มันคับขันนะเนาะ
ผี เออใช่
อืม
อ่า
อะไรก็เกิดขึ้นได้ค่ะ
แสดงว่ามันจะดำเนินไปด้วยความรักหรือเปล่า
อ๋อ เออ
ก็อ่ะ
อ่า
ไม่แน่
เออคือคือเราจะมีอะไรอยาก spoil ไหม อี พี แรกแล้วที่บอกว่าเออต้องพลาดไม่ได้เลยสำหรับ อี พี หนึ่ง อี พี แรกนะวันนี้อะไรอย่างเงี้ยลูก
ก็จริงๆแล้ว อี พี หนึ่งค่อนข้างจะเป็นการปูเนื้อเรื่องค่ะ ถ้าใครที่ไม่ดู
อ่า
อี พี หนึ่งอาจจะไม่เข้าใจเลย ยิ่งถ้าคนที่ไม่ได้อ่านนิยายอะค่ะ
อ๋อ เออแต่แต่อย่างไพ pilot อะไรที่มันเห็นกันมันจะมีมากกว่านี้ในเรื่องของตัว pilot เลยที่
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหม
จริงๆแล้ว แค่ตัวจอมขวัญยังไม่ตรงปกกับ
เออ
pilot เลย
อืม
เรียกว่ามีการเปลี่ยน
เขาค่อนข้าง ใช่อ๋อ
เออ
ใช่ค่ะ
เปลี่ยนแปลง
<laughs> ไม่ใช่ไม่ตรงเปลี่ยนเฉย
เออแต่ว่าไอ้นี่หนูเปียโนคือจะต้องจอบตามจองล้างจองผ่านทุกภพทุกชาติไปเหมือนกับใน pilot หรือกิมมิคตัวที่เรา
ๆอันนี้นับนับว่า spoil นะคะเนี่ย
ไม่ไม่ไม่คือคือพี่เป็นหนึ่งในตัวละครลับ
เรา
อ่า
อ่า
รับจริงด้วยเรายังไม่รู้เลย
เออเอาหนูยังไงเร็วๆพี่ ตอบมา
อะไรค่ะ
ตอบพี่หน่อย
ก
ยังไงจ๊ะห็นู
ก็มีการจองล้างจองผลาญเป็นปกติของเจ้ากรรมนายเวรค่ะ
ต้องผ่าน
แต่ว่าอาจจะมีมุมที่นิสัยดีบ้างก็ได้มีมุมน่ารักหรือสวยหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อ๋อ เออ เออมุมสวยหลายคนก็อยากเห็นว่าเออเปียโนอะไรอย่างเงี้ยจะมีให้สวยให้เห็นไหม
ต้องบอกว่า
รอคอยเปียโนกันอยู่
หรือว่าไม่ต้องเป็น คุณจอมขวัญแบบ
อืม
หน้าตลอดเออมีไหมหนู
ค่ะ
มุมสวยอะไรเงี้ยผีที่สวยสักช็อตหนึ่งหรือสักตอนหนึ่งเอาอุบไว้ก่อน ค่อยๆดูไปเออ
ก็ต้องรอติดตามค่ะ ฝากด้วยนะคะทุกคน
เอ ออ่ะตื่นเต้นอะไรขนาดไหนวันนี้ อีพีแรก
ตื่นเต้นค่ะ ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่ายิ่งพอเป็นผีเจ้ากรรมนายเวรแล้วเหมือนกับทุกคนจะแบบคาดหวัง
อืม เออ เราเตรียมไว้ไหมว่าเออคอมเมนต์มันจะมาในทิศทางไหน way ไหนว่าเออนี่นะคนชอบนะ
อืม
RUNAWay อะไรเงี้ยนี่ไปก็ไปเปล่าอะไรเราเตรียมกับคอมเมนต์เนาะแน่นอนโลกโซเชียลเนาะเปียโน
จริง ๆแล้ว ค่ะ หนู อ่ะส่วนตัวชิลมาก
อ่ะอ่ะ
เพราะว่าทุกคนมีสิทธิ์ออกความคิดเห็นเนาะแต่ว่าหนูมองว่าทั้งทุกคนพี่ๆนักแสดงแล้วก็พี่ๆทีมงานผู้จัดร่วมกับทุกคนตั้งใจมากเพราะฉะนั้นหนูเชื่อว่าผลลัพธ์จะออกมาในทางที่ดีเหมือนที่เราตั้งใจค่ะแต่ว่าถ้าจะมี
อ่า จ้ะ อ่า อ่ะ
feedback ที่
มัน
เอ่อในทางที่ลบก็เป็นปกติ เพราะเราก็นำไปปรับปรุงในอนาคตเท่านั้น
อืมแต่เริ่มต้น pilot ก็มาทะลุแสนอะไรไปเรียบร้อยแล้วเนาะ
ใช่ก็ถือว่าเป็นเอ่อ
เออ ถือว่าเป็นที่ดี
feedback ที่ดี
อืม
ของ ดูยังไงบ้างกับ
พี่ปลายฟ้าอืม
feedback กระแสที่เราแบบคาดหวังว่าใน อี พี แรกคนจะแบบ
อืม
โซเชียลถล่มไหมคิดว่าอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วสำหรับหนูอ่ะเกินคาดค่ะเพราะว่าตัวหนูเองหนูหนูเป็นคนที่แบบไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วหนูจะไม่ค่อยชมตัวเองแต่ว่าหนูเห็น
อืม อืม
feedback ทั้งในแอปต่างๆและกันก็เห็นแล้วก็ชื่นใจค่ะเพราะว่ารู้สึกว่ามันเกินคาดเราไปมากๆค่ะ
อ๋อเออ อืม อืมครับ
เออมิวสิกเหรอคะส่วนตัว คือสิกน่าจะบอกได้ว่าสิกได้มีโอกาสดูตอนที่หนึ่งไปแล้วเพราะว่าหนูกับพี่ปลายฟ้ามีแบบว่าไปดูทำคลิป
อ๋อ
reaction กันส่วนตัวเรารู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นความน่ากลัวแบบที่ทุกคนคิดว่ามันจะดูไม่ได้ค่ะหนูรู้สึกว่ามันได้มีการปรับมาให้แบบว่าเหมาะสมกับสถานการณ์แล้วแล้วก็ได้มีการเก็บเรื่องราวที่มันสำคัญจากในนิยายมาให้ทุกคนได้ชมเพราะงั้นก็อยากให้ทุกคนรับชมตอนที่หนึ่งกันด้วยเพราะว่ามันเป็นแนวสืบสวนนะเนาะถ้าเราพลาดตอนที่หนึ่งไปอ่ะเราอาจจะไม่เข้าใจตอนต่อๆไปเลยก็ได้ค่ะอยากให้เราชม
อืม อืม จะคุยกับใครไม่ไม่รู้เรื่องเลยว่าเถอะ
ใช่ก็คุยกันเองไม่รู้เรื่องด้วยเหมือนกัน
เออ
ใช่
<laughs> เกิดอะไรขึ้
อ่ะแล้ว
น
ฉากแบบจิ้นฟินอะไรอย่างเงี้ยเราจะเสิร์ฟคนดูยังไงว่าเป็นแบบยูริแบบผีด้วยอะไรเงี้ยเรามีเสิร์ฟเขาไหมมันแน่นอนแหละ
จริงๆหนูมองว่าเรื่องนี้ทุกคนน่าจะเดาๆกันได้แล้วแหละว่ามันกึ่งๆแบบรักสามเศร้าเนาะแต่ว่ามันมีเรื่องของแบบเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็เรื่องของเวรกรรมเข้ามาเกี่ยวค่อนข้างมากกว่าก็เลยมองว่าจริงๆแล้วมันมีเรื่องแบบแง่คิดที่ทุกคน
จ้ะ อืม
อืม
สามารถดูแล้วก็รู้สึกถึงมันได้ค่อนข้างแบบง่ายอะไรอย่างเงี้ยนะคะอืม
เออพอเราไปเล่นกับเรื่องความเชื่อพวกนี้แต่ละคนมีแบบ
อืมอืม
sense หรืออะไรที่แบบว่าเออมันต้องมีนะในสัมผัสแบบเป็น sixth sense หรือสิ่งลี้ลับอันนี้ส่วนตัวเราเชื่อไหม
เอ่อถ้าเป็นส่วนตัวหนูเชื่อสุดๆเลยค่ะเพราะว่า
อ๋อ
อืม
เอาจริงๆแล้วแบบว่าถ้าเป็นเรื่องเหนือเหนือธรรมชาติอย่างเงี้ยนอกจากจะเป็นเรื่องของผีแล้วพี่ผู้กำกับเองที่เราได้สัมผัสเจอเขาก็มีเรื่องเหนือธรรมชาติอยู่เหมือนกันค่ะ
เออ อืม
คือเขา <laughs> สามารถสั่งฟ้าสั่งฝนได้ค่ะ
จริงเหรอ
คือ
สั่งยังไงลูก
หนูว่าทุกคนน่าจะทราบ
ฝนตกคือไปปักตะไคร้หรือบน
เขาแค่เอาไปไหว้เจ้าที่ค่ะแล้วก็ขอแบบว่าวันนี้ขออย่าฝนตกนะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะในโทรศัพท์เช็คแล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันควรที่จะต้องตกแต่มันก็ไม่ตกค่ะหรือว่าถ้าตกมันก็จะตกแบบรอบๆแต่ตรงที่เราถ่ายอ่ะมันไม่ตกเลยค่ะมันแค่อึมครึมหรือถ้าวันไหนเขาขอฝนปล่อยๆวันไหนเขาไหว้ก็ได้ฝนปล่อยจริงๆค่ะ
เออ เออ ก็ได้เลย เอออันนี้เรามองไปในเรื่องความเชื่อความเชื่อหรือเป็นปาฏิหาริย์หรืออะไรหรือเราเชื่อว่ามันต้องอย่างนั้นถ้าเราบอกบนบานอะไรอย่างเงี้ยลูก
แต่งใจ
คือสำหรับหนูหนูได้ยินมาว่าผู้กำกับเป็นคนดีมากค่ะเขาบอกว่าคนดี
อืม
<laughs> คนดีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มค่ะ
ร่วมกับอยู่ไหนคะ เออ อ่ะ
แล้วช่วงถ่ายทำเราได้เจอความ
เออ
ได้เจออะไรกันบ้างช่วงนั้นเรารู้สึกหรือรู้แค่รู้สึกหรือว่าสัมผัสได้อะไรแบบนี้
เจอไหมโดนไหม เออเราเห็นเราสัมผัสได้ มีไหม เออ
หรือว่ารับเรื่องเลย
อืมคือ
เปียโนเอาในฐานะที่เราต้องเล่นเป็นบทผีจอมขวัญเนาะเรามีเจอไหมเพราะเราต้องโอ้โหเอฟเฟกต์เธอแบบหืม
เออเออ
อุ้ยจริงๆเขาก็อาจจะมองว่าเป็นเพื่อนกันไงหนูเลยเจอคนเดียว
อ๋อ พอแต่งแล้วมันเนียนมันกลืนเหรอ
แต่คือไม่จริงๆหนูบอกก่อนนะคะว่าหนูเป็นคนที่ไม่ได้มี sense เลย
อ๋อ
เทียบกับคนอื่นๆนะคะแต่ไม่มีใครเจอเลยยกเว้นหนู
ค่ะ อ๋อ
เจอนิดเดียวเองค่ะตอนที่ถ่าย pilot
คือคือเจอเป็นยังไงที่เปียโนเจอ
อืม ค่ะเป็นช่วงที่ หนูอ่ะอยู่ในโลงศพแล้วก็ค่อมบีบคอพี่มิวสิกอยู่
อ๋อ
แล้วก็เป็นช่วงที่หนูแบบต้องพ่นบทใส่พี่มิวสิกบ่อยๆ เพราะว่าเขาไม่จับหน้าหนูแล้ว
อ๋อ อ๋อ
แล้วช่วงที่หนูพ่นบทไปเรื่อยๆอะค่ะหนูก็ได้ยินเสียง คนแห่เหมือนทำพิธีข้างนอกเป็นเสียงผู้ชายตะโกนดังมากๆหนูก็เลย
อ๋ออ๋ออ๋อ
หันหน้าตามไปมอง แล้วหนูก็แบบงงว่าเอ้า
อืม
เสียงไม่เข้าหรอเพราะหนูแบบพ่นบทอยู่อะค่ะ หนูก็มองพี่ๆรอบๆในกองว่าไม่มีใครหันไปตามหนูเลยหนูก็คิดว่าเออสงสัยเขาทราบดีว่ามีการถ่ายทำอยู่ข้างนอก
อ๋อ
พอหมดคิวของหนูหนูก็เลยเดินออกไปดูว่าแบบมันเป็นไปถึงไหนแล้ว พอออกไปดูมันคือมีแต่ความเงียบสงบแล้วก็เป็นป่าเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลย
อืม
ไม่ได้คิดอะไรนั่นแหละค่ะหนูก็คิดว่าสงสัยหิวข้าว หิวแววอะไรเงี้ย
เอ้ยไม่ได้กินข้าว
เออไม่ได้กินข้าว
เออ
หูแว่ว
อย่างนี้เหรอ
แล้วเขา
ใช่ถ่าย
แล้ว
ไม่บอกพวกหนูด้วยนะคะเขา
ทั้งวัน
เหรอบอก
เงียบ จนกระทั่งแบบมาสัมภาษณ์กับสื่อค่ะ สื่อก็ถามว่า
อืม
เวลาถ่ายในกองเนี่ยมีใครเห็นอะไรบ้างไหม
เหมือน
อ๋อหนูเห็นค่ะ
เออใช่มันมัน
เอ้า
คนเอาไม่เห็นบอก
มันก่อนหน้านี้ตอนดวงเปียโนจะบอกเลยว่าเออมันมีเรื่องอะไรพวกนี้อยู่แล้วก็เคยเคยเคยสัมออกกันไปแล้วอันนี้คือมันมาให้เห็นแบบเฉพาะหน้าหรืออะไรอย่างนี้ไหมเราเจอถึงขนาดนั้นไหมลูก
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ โอ้
เฮ้ยจริงๆในกองอ่ะหนูไม่ได้เห็นจะๆเลยค่ะตอนมันมีตอนที่ไปล่าท้าผีซึ่ง
มีไหม
อ่าอ่าอ่า
มันเป็นวันที่เราไปถ่าย magazine กันก่อน แล้วก็หนูแยกแยกกับพี่ๆเขาอะค่ะ
อ๋อ
วันเดิน
อืมอืมอืม
ใช่ใช่ค่ะ
สายใช่นะ
หนูก็ เออเสร็จงานก่อนก็รีบไปแถวๆอยุธยา
อืมอืมอืม
จ้ะ
แล้วก็เป็นเหมือนคอนโดร้างเหมือนโรงแรมอะไรเงี้ยที่แบบ
อ๋อ
เขามันเป็นช่วงต้มยำกุ้งอะค่ะที่เขา
อ๋อ
เศรษฐกิจไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย
เศรษฐกิจอ่ะโอเค
อืม
คอนโดก็ร้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ก็ตอนที่หนูลงจากรถ พี่พี่ทีมงานยังไม่มีใครถึงเลย มีแค่หนูกับคนขับรถแล้วก็พี่พี่ตากล้องหนูสองคนนะคะ
อืม อ่ะ
หนูก็เลยเอากระเป๋าลงรถก่อน เพื่อที่จะดูว่าเออหนูรอที่ไหนได้บ้างเพราะตรงตรงนั้นคือร้านอาหารปิดหมดเลยทุกที่
อืม
น้ำท่วมค่ะช่วงนั้น
อืม
แล้วหนูก็ลงจากรถ คนเดียว แล้วก็อยู่ดีก็มีคนเรียกชื่อเปียโน
อืม เปียโน
เสียงผู้หญิงหนูก็เลยหันไปแล้วหนูลืมว่าเขาบอกว่า ห้ามเออ
ห้าม
เออใช่ห้ามห้ามตอบห้ามทักห้ามอะไร
ห้ามตอบนะหนูก็ ว่า เพราะว่านี่
ว่า
เฮ้ย
เฮ้ย
หันไปตอบเลยเหรอ
ตอบไปด้วยเหรอ
ไม่มีหนูตอบหนูลืมอ่ะแต่พอว่าแล้วก็เอ้ยอ้าวเอาแล้ว
ไม่เออ เออ
ก็คือไม่มีใครเลยค่ะ แล้วก็
แล้ว
ตอนที่ล่าท้าผีเขาก็เลยมาเล่าว่าแบบมีผู้หญิงถูกยิงหัวตายที่นั่น
อ๋อ
ที่นั่น
อะไรเงี้ยแล้วก็ควรจะเจอตรงนั้นเลยแล้วก็
อืม
โอเคก็อาจจะ
อืม
เรื่องแรกในชีวิต
อ่า
เออ ก็เป็นการโยงแบบเรื่องความหลอนความอะไรที่กลับมาในซีรีส์ของเราเนอะรันเวย์อ่ะให้
ใช่
เป็นไงบ้างคะคือมันเป็นซีรีส์ที่มาจากนิยายเนาะความแตกต่างจากนิยายมันจะมีมากน้อยแค่ไหน
อ่ะ มันจะจะมีอะไรเพิ่มเติมหรือพิเศษกว่านิยายที่หลายคนอ่านแล้วไหมสำหรับ RUNAWay ใน part ของซีรีส์ที่เราสวม
ค่ะ
character บทละครนั้น
เพราะว่าจริงๆแล้วในนิยายมันค่อนข้างเป็นเล่มหนานะคะแต่ว่าพอมาเป็นซีรีส์เนี่ยมันเหลือแค่แปดตอนแล้วกลายเป็นว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นแนวสืบสวนเพราะงั้นจริงๆแล้วมันก็มีซีนหลายๆอย่างที่แบบว่าถูกตัดทอนออกไปค่อนข้างเยอะค่ะแต่ว่าทางแบบทีมงานเองก็ได้มีการคุยกับพี่นักเขียนด้วยว่า
ๆอืมอืม อืมอืม อืม อืม
ตอนไหนที่เขาอยากจะแบบนำมาเล่าจริงๆเพราะงั้นก็เลยเชื่อว่า
อ๋อ
สิ่งที่นักเขียนกับสิ่งที่คนอ่านเห็นเนี่ยเขาน่าจะมีสิ่งที่อยากเห็นเหมือนเหมือนกันอยู่ในนั้น
อืม
ซึ่งพวกเราก็ได้นำมาให้รับชมกันในแบบของภาพขยับคนแสดงกันเรียบร้อยค่ะอืม
อืม อืม ก็คือหนึ่งถึงแปดคือห้าม stop หยุดต้องดูต่อเนื่องไม่นั้นคุณจะไม่รู้เรื่องแน่นอนใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ
จริง
ทุก
เออ
ค่ะ
วันอังคารนะคะ
เลเวลความเข้มข้นอะไรมันจะไปสุดแบบหนึ่งสองสามสี่หรืออะไรมันจะไป
โห
peak ทุกสิ่งความกลัวความหลอนมันจะไปอยู่ที่จุด ไหนเออ
ถ้าสำหรับหนูนะคือหนูว่าได้ดู
เออ
อี พี หนึ่งไปแล้วกับ Music
อ่าอ่าอ่าใช่
อ่า
ใช่ไหมคะ หนูว่า
ใช่
อี พี หนึ่งเปิดมาก็เข้มข้นแล้วเลยอะค่ะ อย่างที่บอกว่าพลาด อี พี ไหนไป คือตามเพื่อนไม่ทันจริงๆ เพราะว่าในแต่ละ
เออ
อี พี มันจะมีอะไรบางอย่างที่ซ่อนไว้อยู่เป็นเหมือนหินนะคะ
อ๋อก็ไปเรื่อยๆต่อใช่ไหมอืมคุณล่ะคุณผี
อืมอืมอืม
ค่ะหนู
จอมขวัญคุณยังไงความหลอนของคุณ
คือ ความร้อน
จะเพิ่ม อืมเออกรีดการ์ด
ต้องถามสองคนนะคะเพราะเขาวิ่งหนีหนูอะ
โอ้โห
หนูไม่รู้ว่าหนูน่ากลัวแค่ไหนเพราะหนูชินนะคะหนูก็ไปกองตั้งแต่เช้าแล้วก็แต่งหน้าแบบนี้สี่ชั่วโมงลบล้างลบล้างแบบนี้ค่ะทุกวันหนูก็รู้สึกว่าหนูโอเคหนูได้เจอเพื่อนๆผีๆหลายคนในกองค่ะหนูก็
เออ อ๋อ อ่ะจ้ะ
ลองถามพี่ๆเขา
สนิทเฮ้ยพี่ไม่ใช่ผี
ไม่ไม่ผี
ทาง ก็รอเจออย่างนี้เหรอ
ผีแบบเอฟเฟกต์
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์ พี่
Extra Extra
อ๋อเอฟเฟกต์
ค่ะ
ใช
เอ่อ
โอ เอส ที เนาะปล่อยมาแล้วของมิวสิกเป็นไงบ้างคะได้เป็นไงบ้างกระทรงกระแสของ
ใช่ค่ะ อืมอืมอืม
โอ เอสที เรื่องนี้
จริงๆก็ปกติแล้วพอตอนหนูอยู่ บี เอ็น เค เนาะมันก็จะร้องแต่เพลงสดใสที่แบบว่าอะไรเงี้ยพออันนี้หนูได้มีโอกาสมาร้องเพลงเศร้าก็ถือว่าเป็น
เออ
challenge ใหญ่สำหรับหนูมากๆค่ะกับเพลงเศร้าแต่ก็รู้สึกขอบคุณพี่ว่านวันวานมากๆที่เป็นคนแต่งเพลงนี้แล้วก็รวมถึงพี่ยี่นะคะที่แบบทั้งสองคนมาช่วยคุมตอนแบบว่าระหว่างอัดด้วยเพราะงั้นก็เลยอยากจะขอฝากเพลงก่อนพรุ่งนี้จะหายไปกับทุกคนด้วยนะคะ
อืม อืม อืม
ใช่ค่ะ
แล้วจะมีใคร
ว่า
อีกเพลงหนึ่งไหมนะ
อืม
ดีไหม
เฮ้ยอันนี้เหมือนกับว่าวงในหรือเปล่า
ใครบอกไหมหรือว่า
เปียโนจะออกซิงเกิลด้วยหรือลูก
เฮ้ยก็ต้องรอดูวันนี้หรือเปล่าอุตส่าห์หน้าผมสวยขนาด
เออ
อ่
นี้
อ่า
สัมภาษณ์อย่างเดียวไม่ได้หรอกค่ะ
า
เออ
เออเดินรันเวย์
สรุปไม่มีสรุปไม่มี ไม่เฉยเฉยเฉย
เออ ให้ฝากเนาะให้ฝากหน่อยครับซีรีส์ครับ RUNAWAY ครับ
อืม
ค่ะ
อ่ะเริ่ม
ก็ฝากซีรีส์ของพวกเราด้วยนะคะ RUNAWAY หนีไปก็ตายเปล่า สามารถรับชมได้ที่ทางช่องสามทุกวันอังคารสี่ทุ่มครึ่งค่ะ
เออ
มีใคร
เพิ่มเติมไหมมีอะไรเพิ่มเติมไหมลูกฝากเพิ่มเติมอ้อนๆแฟนคลับอะไรให้มาแบบ
ฝากมา
ติดตาม
ดูแล้วก็รับชมความน่ากลัว ความรักความสัมพันธ์ ติดตามไปพร้อมกับพวกเรานะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราในทุกๆ
อืม
อี พี ด้วยนะคะ
อืมฝากด้วย
นะ
แฮชชงแฮชแท็ก
ค่ะ
อ๋อฝากผ่านแท็ก
มีไหม
แฮชแท็ก
เออในโซเชียลโซเชียลให้ขึ้นในเทรน
งานวันนี้
X เทรนอะไรต่างๆอ่า
แฮชแท็กอะไรบ้างนะคะ
เราต้องนัดรวมกันก่อนว่าเราจะใช้คำไหน
แฮชแท็ก RUNAWAY
อ่าถ้าเกิดว่าเป็นสำหรับคนที่มา
อ่า
อ๋อนี่นะ
งานนี้แล้วกันนะคะ หรือว่าแฟนๆที่แบบอาจจะติดตามทางบ้านอยู่
จ้ะ
เราก็ขอฝากติด hashtag RunawayTogether ด้วยนะคะ
อืม
ต้องหันมองถูกต้องค่ะ
ถูกต้อง
<laughs> ใช่ก่อนใช่ก่อนถูกต้องถูกต้องค่ะอืม episode ที่หนึ่งมีไหมคะ Runaway อี พี หนึ่ง Runaway หนีไปก็ตายเปล่า อี พี หนึ่งขอฝากด้วยนะคะ
โอเคขอบคุณสาม
โอเค
ขอบคุณค่ะ
สาวจ้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
า ถ่ายรูป insert เอาสามสาวของ